บางสะพานใช่ไหม ปรากฏว่าวันนั้นจะชวนจะทำทีมชวนปีคำรณด้วยได้ด้วยไปหมอให้วัดจำปาเข้าใจไหม39ครอบครัว คนละ500 500เข้าใจไหมครับ แล้วก็ตรงนั้นแล้วเราก็ได้ไปหมู่1หมู่6หมู่10ใช่ไหมครับตอนนั้น เขาข้อให้ไปออกหน่วยแต่พอดีไปชนไปช่วยทำก็เลยบอกว่าให้ปีคำรณเนี่ยไปช่วย ฐานตรงนั้นเป็นนายกไรนะนายกไรนะ นายกชัยดรงรักษามัน ไม่ค่อยรวยแต่ได้ตอนนั้นก็เลยว่าเอา300โพน เอา300นะ300พอหลังจากหน้ากากนะพี่ดำนะเข้าใจไหมครับ พอเราโพสน้องกูก็ลงไปใช่ไหมครับเผื่อนพ้อง มูลนิธิ พัฒนากายและจิตคุณหมอวิไลธนสารอักษรสวรรค์ฉันอยากช่วยชาวบ้านจังทำยังไงที่จะได้ ถึงให้ถึงมือชาวบ้านส่งเป็นของหรือส่งเป็นเงินพี่ดำ ผมว่าเอาเบี้ยไปดีกว่านะเชื่อผมนะเข้าใจไหม แล้วเมื่อว่านะพี่น้องนะเข้าใจไหม